ถึงจะขี้เหล้าแต่เราทำหน้าที่แจ๋วไม่ขาดตกบกพร่องนะเบยหลังจากเลิกงานห้าโมงก็จอดรถอยู่ปากทางเข้าหอพักคือเก่าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่มีผู้ใดเห็นลักจอดเก็บใบยะนางอยู่ข้างกำแพงคือเก่าจ้าปาดหญิงใบยะนางฝุ่นก่อมนกอยทยอยู่เป็นหยังวะตีถนนเส้นวังตะพินปวกแดงเขาเจ้าเฮ็ดทางบ่เป็นหยังบ่แม่นอุปสรรคเฮาล้างหลายๆน้ำคือเก่าถึงแม้ว่าผักย่างต่างหญ้าอย่างอื่นเฮาสิบ่ล้างก็ตามอุ้ยเว้าเล่นล้างอยู่แต่ล้างน้อยๆ <laughs> แต่ว่าหญิงผักแวนนี่เฮาสิกินเทิงหากมันเฮาก็เลยส่งสิล้างหลายๆน้ำแน่ไม่งั้นมันจะแหง่นะเสร็จแล้วเราก็มาทำการหยองใบยะนางเสร็จแล้วเฮาก็ไปเอาหน่อไม้เคียนพันปีเฮาออกมาก็เอาน้ำใบยะนางที่เฮาหยองไว้ว่าหั่นน่ะละเทใส่หม้อน้อยไว้แล้วก็ใส่หน่อไม้เคียนพันปีลงไปสองถุงเป็นหยังคือใส่สองถุงติสิเฮ็ดเพื่อไปกินโรงงานมื้ออื่นเช้านำเฮาก็สิใส่เกลือผงชูรสรสดีใส่ลงไปนำเพื่อเพิ่มความนัวจากนั้นก็ทำการคนๆให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันกับน้ำยานางเสร็จแล้วเฮาก็ไปค้างไฟอูไว้เลยบัดนี้ระหว่างรอหน่อไม้อูสุกเนาะเฮาก็สิมาหั่นต้นหอมกับผักชีเตรียมไว้นานว่าแล้วตัวไปตลาดลืมซื้อหอมเปรย์พักอูหน่อไม้ของเฮาก็เริ่มเดือดเริ่มสุกแล้วเฮาก็สิมาทำการซุปได้เลยบัดนี้เฮาก็สิเอาบักพริกกับกระเทียมน่ะไปคั่วไฟจากนั้นเฮาก็สิมาตำให้มันแหลกพอตำพริกแหลกแล้วเฮาก็สิใส่หน่อไม้ที่เฮาอูไว้ว่าหั่นน่ะลงไปแล้วก็ตามด้วยผักที่เฮาซอยไว้ว่าหั่นน่ะลงไปแล้วเฮาก็ใส่ปลาร้าลงไปจักสองซ้อนขาดบ่ได้แล้วก็คือผงนัวเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็ใส่พริกผงลงไปอีกแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วจากนั้นก็ทำการตำตำคนๆโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันบางคนก็สิบอกฉันใส่งาขาวขั่วเด้มันสิหอมไปอีกแม่นหญิงหอมอีหลีล่ะฉันเคยกินอยู่แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีเอาเท่าที่มีนี่ล่ะแซ่บคือเก่าว่าแต่มันมีผงชูรส <laughs> ซุปหน่อไม้สุกแล้วเฮาก็สิมาตั้งไฟใส่กระทะ I'm sorry เอาไหมจุดไฟตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันพอแต่น้ำมันร้อนแล้วเฮาก็สิเอาเขียดน้อยของเฮาลงไปทอดจักสามตัวเขียดแห้งนี่น้องมันก็ให้มาแค่สองถุงนึงได้หญิงแต่ก็บ่เบิดง่ายเด้อเพราะว่าฉันทอดกินทีละสองสามตัว <laughs> กับข้าวแลงของสองเฒ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมีซุปหน่อไม้ทอดเขียดแห้งสองตัวแล้วก็ต้มไข่ใส่ผงชูรสหลายๆ <laughs> อันดับแรกก็ต้องตั๋วเขาลงคอด้วยน้ำเก๊กฮวยซะก่อนหญิงเอ้ยสำหรับ เอฟ ซี ที่มักฉันที่ชื่นชอบฉันเนาะฉันเข้าใจอยู่แต่ว่าบางคนนี่เล่นโทรมาหาฉันโทรเบิดมือบอกว่าอยากฟังเสียงฉันว่าคือจังเสียงที่พากบ่จังซี่นะหญิง Messenger เพจมันพ่วงของฉันกับของก้อนแก้วก้อนคำเวลาโทรมาผู้ฉันเฮ็ดงานอยู่คันพิมพ์ inbox มาซื่อๆน่ะฉันก็ตอบฉันก็กดหัวใจให้เบิดนั่นล่ะว่าบ่เอาแบบนี้เนาะบ่โทรมาเล่นดอกก็บ่แม่นว่ายิงได้สูแต่ว่าคันโทรเข้ามาหลายพวกฉันก็บ่เป็นอันเฮ็ดการเฮ็ดงานแต่ว่าคันสิโทรมาติดต่องานก็สิรับได้ตอบได้ช่วงพักเบรกกับช่วงเลิกงานนั่นล่ะเออแล้วเบิ่งอีนี่คือกินข้าวคำใหญ่แต่สูเป็นตาย้านคักเนาะ <laughs> ระหว่างกินข้าวไปเนาะก็สิโทรหาก้อนแก้วก้อนคำน้อยอยู่ทางบ้านพร้อมเด้บอกเลยเห็นหน้าลูกแห้งกินข้าวแซ่บไปใหญ่หญิงพุ่นน่ะโอ้ยอีแหล่แขววองจะมันคิดฮอดแห้งซะนับมือนับเว้นแล้วนับมือสิได้ไปดมดากช่วงสงกรานต์แล้วลูกสาวฉันเป็นตาอยากหัวเป็นตาอยากหัวหญิงเพิ่นเห็นแม่กินข้าวเพิ่นถามแม่คุณแม่อร่อยไหมคะว่าซั่นพ่อตาหันไปถามพ่อบัดนี้อีพ่อจ๋าแซ่บบ่ว่าซั่น <laughs> ล่าสุดนั่งกินข้าวอยู่เพิ่นบอกเฮ็ดจังได๋ฮู้บ่หญิงเพิ่นบังคับให้พ่อกับแม่หอมกันนางมากมักเลยเห็นคนแสดงความรักกันปู่กับย่าคือกันนางสิมักบอกให้กอดให้หอมกันจังซี่นะระหว่างสองเฒ่าคุยกับลูกเนาะโอ้ยมีความสุขหลายกินข้าวแซ่บหันมาอีกที่นึงเกลี้ยงเบิดทุกอย่างค่ะตัดภาพมายามมื้อเช้าของอีกมื้อบัดนี้ห่อข้าวมากินโรงงานยามมื้อเช้าจ้าห่อซุปหน่อไม้มาสู่หมู่กินแนวกินเฮ็ดห่อมาแค่ถุงเดียวฮ้องเอิ้นคนมากินเบิดโรงงานผู้ใดย่างไกลไปไกลมาฮ้องเอิ้นเขาเบิด นี่แหละหญิงเป็นอีกหนึ่งความสุขของฉัน นอกจากได้เฮ็ดแนวกินให้ก้อนแก้วก้อนคำกินแล้วก็ยังได้เฮ็ดแนวกินมาให้เพื่อนร่วมงานกินนำขอแค่ให้หมู่พวกย่องว่าแซ่บนี่แค่นี้ฉันก็ลอยกระเซินขึ้นตำเพดานแล้ว ถึงแม้ว่าความจริงเขาสิท้องเสียก็ตาม <laughs> หยอกๆหลังจากกินข้าวแล้วก็สิมาตบท้ายด้วยของหวานมื้อนี้แก๊งในออฟฟิศพวกฉันก็พากันสั่งขนมนางเล็ดเจ้าดังมากินก็สั่งมาจากเพจนางเล็ดหวานฉ่ำหน้าร้านคลองสานพลาซ่าจัดว่าเป็นของดีของเด็ดฟังทนเลยล่ะข้าวแตนหรือว่าบางมองเขาก็สิเอิ้นขนมนางเล็ดมันก็สิมีทั้งเบิดสามแบบมีทั้งแบบน้ำตาลเต็มแผ่นหวานฉ่ำๆไปเลยแล้วก็สิมีแบบหวานปกติแล้วอีกอันนึงก็สิเป็นแบบจิ๋วมีหลากหลายสีน้ำตาลที่ใส่ราดเขาก็สิใส่น้ำตาลบักพร้าวแท้ๆเลยเด้ฉันสั่งในราคาหกห่อสองร้อยบาทค่าส่งสี่สิบบาทช่องทางในการสั่งกระเทิงทางเพจแล้วก็เทิงทาง Shopee แล้วก็ Lazada จ้าแต่ว่าถ้าสิไปกินสดๆอยู่ร้านก็ไปที่ถนนเจริญนครซอยหนึ่งท่าน้ำคลองสานข้างๆไอคอนสยามคลองสานพลาซ่ากรุงเทพมหานครและนี่คือเพจเต็มๆเขาค่ะ